สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ รวมทั้งนะครับผู้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกบางท่านก็นะครับส่ง Super Thanks มานะครับ Super Sticker นะครับ Super Chat ก็ตามแต่นะครับเขาเรียกว่ารวมๆเขาเรียกว่า อ่า Membership นะครับขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีมีชัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ทุกท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่กับทางช่องนี้ก็คือช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับไม่มีการแนบลิงก์ไม่มีการปักลิงก์ นะครับและไม่มีกลุ่ม ไลน์หรือ ไลน์ แอดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับในรายละเอียดในเนื้อหาและสาระสำคัญของคลิปนะครับผมก็อยากจะฝากคำเตือนกันก่อนนะทุกๆคนทุกท่านว่า ให้รับชมรับฟังนะครับเพื่อความบันเทิงหรือนะครับเพื่อเป็นตัวเลขนำโชคเท่านั้น นะครับที่สำคัญนะครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท นะครับยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์นะครับเลขมงคลนะครับของสลากกินแบ่งรัฐบาลของเวียดนามหรือที่เรียกว่าฮานอยหรือเรียกว่าหวยฮานอยนั่นเองนะครับ ประจำวันที่เจ็ดนะครับ ก่อนที่จะไปวันที่เจ็ดทุกคน เรามาดูของวันที่หกนี่ก่อน นะครับวันที่หกนะครับ คร่าวๆก่อนเลย ในนี้ไม่มา ไม่มาเลย นะครับ มาแต่สองสี่นะครับเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะให้ดูผลแบบ อาจจะลัดหน่อย ก็คือเดี๋ยวเลขทูปเราไปดูกันทีหลัง นะครับดูฮะ สองสี่เนาะ นะครับมาสองสี่อยู่นี่ อันนี้มัน มาน้อยสำหรับวันนี้นะครับสองสี่ แต่ผมไม่ได้ประกบสองสี่ตัววินมาสองสี่นะเลขสามตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มานะครับเห็นไหม คือวันที่มามาเยอะครับ เห็นไหมแต่วันนี้ไม่มานะครับอืมสองสี่เนี่ยก็มาตามเวลาเลยนะครับ เนี่ย เก้าไม่มีศูนย์ไม่มีเลย นะครับอ่ะจบในส่วนของกระดานนี้ทีนี้เรามาดูกันครับเลขธูป นะครับ จึ้งมากนะครับ ดูนะครับ นี่คือนะครับ ในโพสต์ชุมชนนะครับก็คือสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นนะครับเนี่ยก็ดูในโพสต์ชุมชนในโพสต์ชุมชนเด่นศูนย์ก็ไม่มาเหมือนกัน นะครับไม่มาเหมือนกันอันนี้ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับแล้วเลขสองดูครับ มีสองสี่กับสองห้าผมให้สองหนึ่ง สองสาม สองเจ็ด โอ้ย เสียดายนะครับแต่ที่จังมากสำหรับวันนี้นี่คือระดับกลางขึ้นไปนะครับ เลขทูบนะครับเลขทูบเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกก็ดูได้นะครับผมแชร์มาให้อยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหม เข้าไปดูในโพสต์ชุมชนนะครับนี่ช่องนี้ ลอตเตอรี่ไลท์นะครับนี่แต่มันจะไม่มีรูปแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นเลขธูปแบบนี้เลย แต่ผมไม่ได้ทำให้เป็นรูปแบบนี้เพราะนั้นเป็นคลิปคลิปตอนจุดธูปเลยนะครับเด่นหนึ่งนะครับดูกันครับวันนี้ครับ สำหรับเลขธูป สุดมากเลยโอ้ขนลุกนะฮะ ผมได้แต่สาธุอย่างเดียว นะครับ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งมาสามรอบนะครับ สำหรับเลขธูปแล้วเมื่อวานจำได้ไหมครับ ผมบอกว่า ระวังตองกับเบิ้ลแต่น่าจะเป็นเบิ้ลมากกว่าตองวันเนี่ยผมพูดเนี่ยมีเบิ้ลกี่รอบครับวันนี้ วันที่หกอ่ะ นะครับไปย้อนดูนะครับว่าผมพูดจริงไหมผมพูดจริงนะครับ เบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับแปดแปด มันจวนตองเนี่ยมันไม่ตองครับเขาจะเบิ้ลมากกว่าตองมันมายาก นะครับเบิ้ลก็คือมีโอกาสมาเบิ้ลก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ตองมีโอกาสมาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหม ทีนี้มาดูกันยังไม่หมดครับ หนึ่งเจ็ดครับเห็นไหมครับหนึ่งเจ็ดครับนี่ครับ หนึ่งเจ็ดครับ หนึ่งเจ็ดและหนึ่งหนึ่งด้วยครับ นี่ครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งครับ หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งเลยครับ อืม แล้วมาดูฮะ เสียดายเนาะเก้าหนึ่งหนึ่งดูเลขธูปแปดหนึ่งหนึ่งครับ แปดเจ็ดอีกครับดูครับในตัวนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแปดเจ็ดอีกครับ โอ้โหนะครับ นี่ครับ แปดเจ็ดครับ สองแปดเจ็ดครับ เฮ้ยผมไม่ได้ประกบสองแปดเจ็ดนะเนี่ยเสียดายผมไม่ได้สองหนึ่งแปด ออกสองแปดเจ็ด เจ็ดแปดสอง นะครับสี่สองไม่มีนะครับ สองห้าไม่มีและดูดีๆฟึบนี่นี่ คือในคลิปเลขทูปผมก็บอกนะครับ ว่าเบิ้ล นะครับ น่าจะเบิ้ลหลังหรือเบิ้ลล่างมากกว่าหาม นี่ครับเรียบร้อยนะครับเบิ้ลสองรอบสองเวลา ก็อย่างที่เห็นนะครับผมไม่ได้จุด หลังออกนะครับและก่อนที่ออกผมก็จุดแล้วก็ให้เห็นกันอยู่แล้วนะครับไม่มีมาปิดไว้ เห็นยังไงก็เห็นกันทุกคนแบบนั้น นะครับมา ดูกันครับทีนี้ เลขทูปวันนี้หนึ่ง สองคู่สามคู่สี่คู่เบิ้ลสองเวลา ไม่รู้จะว่ายังไงก็ตามนี้แหละครับ มาดูของวันที่หกครับเอ้ยวันที่เจ็ดครับ ที่เจ็ดครับ <coughs> โอ้โห ทุกคนเออยังไงก็ ผมก็ได้แต่สาธุเนาะนะครับผมบอกแล้วนะครับเราคิดดีนะครับทำดีเดี๋ยวสิ่งดีๆผมเชื่อว่าจะเข้ามาหาเราเอง นะครับไม่รู้ว่าจะยังไงแหละ นะครับ โอ้ยาก สี่ <coughs> สี่น่าจะมาพรุ่งนี้ นะครับและ จะมากี่รอบก็ลุ้นแค่นั้นนะครับสี่เนี่ยนะครับเลขสี่นะ อืม สอง มันเหมือนจะพรุ่งนี้ จะตองหรือเปล่าใกล้มันมันมันจวนจวนนะครับลักษณะนี้ก็คือ มันวนไปวนมานะครับ วันนี้ก็เบิ้ลสองรอบนะครับ สองก็จะมาพรุ่งนี้แต่ลุ้นกันว่าจะมาจะมากี่รอบนะครับผมเชื่อว่าน่าจะนะครับผมคิดว่าน่าจะมีสอง นะครับ สองกับสี่นะ ดูจะลุ้นมากี่รอบดีไม่ดีเลขสองมายันทุ่มหนึ่งนะครับ น่าจะเยี่ยงนั้นนะครับ นะ อันนี้เลขหกนะครับ สี่หก ห้าหก ห้าศูนย์ ห้าเก้า สี่ ศูนย์ สอง ห้า และเลขเก้า ผมคิดว่าเก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม ก็คือวันที่หกเนี่ยไม่มานะตัว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผมคิดว่าเก้าน่าจะมาสำหรับวันที่เจ็ด นะครับ โอเคนะครับ นี่คือเลข มงคลนำโชคนะครับ และก็ไปใช้เกิดความมงคลเป็นเลขนำโชคแต่ละบุคคลแต่ละท่านแล้วกันนะครับ กราบขอบคุณนะครับ Super Thanks Super Sticker กราบขอบคุณสมาชิกที่เป็นกำลังใจนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ